เกินไปนะ
ปวดคอ
ปวดหลังอยู่อาทิตย์หนึ่ง
นี่ดูไซส์นี้นะ
ว้าว อุ้ย อุ้ย เฮ้ยนี่ไง ตัวใหญ่มาก
สวัสดีครับวันนี้บันทึกชีวิตนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปคาดหอยตลับนะ นี่ เดี๋ยวไปคาดหอยตลับกันนะครับวิธีการทำนะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับ ครับอุปกรณ์นะครับ ก็ตรงหัวเป็นเลนนะครับแล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นที่จับนะครับ ผ้านี้ไว้คาดเอวนะครับตัวนี้ไว้รองที่บ่า ตัวนี้ไว้รองที่บ่า โอเคไปดูนะครับว่าวิธีการทำนะครับจะทำมันได้ยังไง คาดยังไงดีกว่า ครับตอนนี้ก็ได้เวลานะครับ ขึ้นลงแล้วนะครับน้ำลงแล้วได้เวลาคาดหอย ตอนนี้มีผู้เชี่ยวชาญมาอีกหนึ่งคนนะครับ
เอาไงอะ ไม่อยากให้โตหรอก มานะคะทำไม้ต่ำๆดีกว่า มันเขาไม่ทำสูงไง
เรื่องคาดแล้วล่ะ
ต้องลึกกว่านี้ไหม
เอาแบบมือใหม่เลยนะครับ เอาดีกว่า นี่นะใส่ใกล้ๆ
อืม เนี่ย
ใส่
มึงมึงมาสอนมึงมาสอน เนี่ยมันเนี่ย
ให้ดูง่ายๆอยู่แล้วค่อยๆ วิธีการคาดนะครับตามในคลิปเลยนะครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้ตัวใหญ่เลยนะครับได้แต่ว่าตัวเล็กๆ
มาแล้ว
ไปแล้วด้วย มาแล้วจะไป
ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเลยล่ะ มาแล้วจะไปแล้วอ่ะ
นี่ดูไซส์นี้นะ มีแต่ว่าเราใจเย็น เนี่ยปล่อยทิ้งนะ
ไปปล่อย ให้มันไปโตก่อน
เออใช่ เอาละสมาชิกมาครับ
อะไรกันครับเนี่ย
มาหาหอยครับพี่
อ๋อหาหอยอุ้ย
เอาพี่มาทำอะไรครับ
ผมมาตกปลาครับ
มาอะไรครับพี่ตรงนี้
ปลาสายครับ
ปลาปลาหน้าดิน
เดินตามไปเรื่อยๆมีตัวไหม ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ตัวขอแบบยี่มันมี
อ๋อต้องคาดน้ำอยู่แบบนี้ใช่ไหม
มันมีหลายตัวแต่ว่ามันตัวเล็ก
อันนี้อันนี้ต้องคาดน้ำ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 อันนี้เขาเรียกน้ำหลงใช่ไหม
ใช่ นี่น้ำมันเริ่มลงตอนเนี้ย ผู้เชี่ยวชาญมากเลยครับพี่เผือก ต้องใจเย็น ต้องใจเย็น นี่น้ำมันลงพอไหมหรือว่าต้องลงอีก ต้องลงอีกนะครับ
นี่หอยเขาเรียกหอยอะไร
เดี๋ยวไปย่างกินกันเห็นไหม ได้หลายตัวครับเดี๋ยวปล่อย นะ อืม ตัวเล็กเราไม่เอานะครับปล่อย แล้วมันขึ้นเองมีไหมพี่พี่เผือก โผล่ตามนี่เลยใช่ไหม ขึ้นเองก็มีแต่ว่าต้องดูดีๆ นี่โอ้โห ตัวเอกเลยอืม ใหญ่ไปตัวนี้อืม อืม
ใหญ่มาก
เห็นปะ
เนี่ยจริง
โอ้โห
ตัวเดียวอิ่ม
ตัวเดียวอิ่มตอนนี้ ที่มาคาดเองไม่ได้นะครับต้องให้
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญมา
ด้านทะเล
นี่หอยเสียบ นี่หอยเสียบครับที่ว่าดองน้ำปลา เออที่ว่าดองน้ำปลา น้ำปลาหวาน เวลาเจอหอยมันจะรู้สึกไงพี่เผือก มันจะเกิดเลยไหม
เออดังปึ๊กปึ๊ก
มัน มันจะตึกตึกใช่ไหม
เออเหมือน
เหมือนกระแทกอ่ะ
เหมือนกระแทกอ่ะ แล้วแต่บางทีมัน
บางทีก็ไม่รู้
ก็ขึ้นเอง
วิถีชีวิตชาวบ้านๆนะครับ <coughs> หาหอยหาปูหาปลากินนะครับ <coughs> ใช้แบบวิถีชีวิตบ้านๆ แล้วมีคนอื่นมาด้วยนะครับ ได้ไหมพี่
ได้แค่สองสามตัวเอง
สองตัว
อ๋อ
สองสามตัวอยู่ในกระป๋อง
เรือกระป๋อง
จ้ะ
เขาก็มาหากันนะครับไปถ่ายดูหน่อยนะ
ได้ดิ
ขอบคุณค่ะ ป้อมทะเล
โอ้
โอ้ตัวใหญ่มาก
หอยตัวใหญ่มาก
ดูสิ หยิบขึ้นมาได้ไหมอ่ะ
ตัวใหญ่จัง
ขอหยิบหน่อยนะ ตัวใหญ่มาก
โอ้ย ไซส์ใหญ่เลยแหละ
อ่ะ เอาใส่ย่าม <laughs> ดูดิ ตัวเล็กเขาไปทำอะไร เอาไปปล่อย
อืมเอาปล่อย
เพราะว่าถ่าย เก็บไว้ถ่าย
สัญญาด้วย นี่หอยนี้ มีหอยเสียบด้วย
อืมเดี๋ยวค่อยปล่อยทีเดียว
อืม
กำลังโต น้องยังไม่โต
อ่ะ
อืมตัวกำลังกลางๆเลย
อันนี้ไซส์เล็กโลห้าสิบ
อันนี้ไซส์เล็กอ่ะ
ใช่ปะ
ไม่แน่ใจเลย
เล็ก
อันนี้เล็กเลย
ไซส์เล็กโลห้าสิบ
ปลาดาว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  เฮ้ย
ไหน ไม่เห็นเป็นดาวเลยเว้ยนี่ไง ดาว
ปั้มมัน
เนี่ยกูเกาะกูเกาะ กูเกาะ
นี่มาแล้ว
ว้า วโอ้ โอ้ยมาแล้ว น้องบิ๊ก ใหญ่มาก อันนี้สามตัวโล
ตัวกำลังกินได้
อู้ไซส์เล็ก
แล้ว นี่ตัวนึงครับ เดี๋ยวอะไร
แล้วก็ปล่อยใช่ไหม
นี่
จำ
อุ้ย มาแล้วว่ะเรียก ได้เลิกได้เลิกของมันแล้ว ใช่งานเข้าใช่เปลี่ยนสูตรปยท
ว้าวอุ้ย
อุ้ย ขึ้นเองเลยแล้วธรรมชาติ
ตอนมันขึ้นนะหวานเจี๊ยบ แม่แต่มาขึ้นเบา
ต้องแบบนั้นเลยนะ
อืม เนื้อตัวเขาขาไงตัวใหญ่ แล้วไม่มีตัวลายหลายลายเสือเข้มๆอันใหญ่เหมือนกันนี่ร้อนดูดิ
ไม่เคยเจอ เอง
โลแล้วมั้ง แม่ลายแดงๆน้ำตาลเข้มๆอ่ะใช่อ่ะ
โอ้
พูดทำอย่างงี้ ต้องเดียวสีแบบน้ำตาลเข้มอ่ะ
ต้อง
มาดู
นี่ สายกลางสายกลาง นู่น
เนี่ยมันจะเป็นลายอย่างเงี้ยลายคล้ายเงี้ย
แต่ตัวไหนตัวใหญ่แล้ว
ตัวเริ่มเลยอะเส้นใหญ่
ไอ้บอลละบอล
ตัวใหญ่จริง ลองบอส ร่างเดียวไหน คุยได้อยู่นะเนี่ยถ้าเราเพลินๆนะ
นี่ดิ
แต่คนคนคลาดไม่เพลินนะ
เออ
คนคลาด
คนหลังไม่ว่าคุณสิบนาทีวะ
กูรออยู่สิบนาที ปวดหลังอยู่อาทิตย์หนึ่ง
ลองลองให้พี่นาคาดบ้างดิ
ร้านไหนครับ
ร้อนร้อนไหม ซ้าย เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว นู่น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  โอ้ย ไม่มี
ไอ้ที โอ้โห บักยังใหญ่
เกือบไปแล้ว เอ็ดจะได้ตีน
ว่าอยู่ไหนวะ
เออ
อยู่ตรงนี้เลย
หายได้หนา
อยู่ใต้ตีน
ตัวเล็ก ผมก็ตั้งหนา
ตอนนี้ก็เริ่มคาดกลับแล้วนะครับผม มาไกลละ เราจะคาดไปถึงนู่น บ้านอยู่นู่นนะครับ ตึกสูงสูง ถามความรู้สึกนะครับวันนี้เป็นไงครับคุณภูมิ
หนาว
หนาว คาดว่าจะได้เยอะกว่านี้ไหมหรือว่าได้แค่นี้
ตอนกลับได้อีกประมาณสามสิบตัว
สามสิบเลย
สามสิบเลย
ตัวใหญ่ไหม
หอยเสียบอ่ะ
<laughs> หอยเสียบ
อืม
ตอนนี้รู้สึกไงครับพี่เบือก เหนื่อย
ปวดหลัง
เมื่อยปวดปวดตรงไหนมั่งไหล่ เอว นี่ครับกว่าจะได้นะครับของทะเลนะครับอย่าไปต่อนะครับดู ว่ามันหายากขนาดไหน
โอ้มาแล้ว
ใครท่าน
โอ้โหมาแล้ว
เรียกเลย
ไว้เอามาเลย
ค่อยออก
เสียงขึ้นเลย
สงสัย ไม่เจอเลยเลย
เฮ้ย ยา
โอ้หายโอ้หาย
เฮ้ย
คนละที่กันเลยอยู่คนละที่เลย
ไม่ค่อยเสียเลย
ใช่ไหมพี่จ๊ะอยู่คนละที่เลยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไอ้กูมันไม่ค่อยเสียเลยเว้ย
ใช่ไหม พออยู่ตรงนี้ นี่เรานี้ไม่พลาดบอกให้ ว้าวจริง
ไหนครับพี่น้อง
อ่าเลย
ว้า ว
นี่ บอกเลยรอบนี้ของจริง
ไหน
เฮ้ย
ว้า
โอ้ย
ว
เล็กหน้าบ้านหน้าบ้านเลย
นี่
เฮ้ย
ตัวยังใหญ่อะสองตัวติดเลย
เฮ้ย
อ้าวไปเลย นู่นแล้วมันนู่นแล้ว
นี่ไง
ว้าย
วนหน่อยวนหน่อยต้องวนหน่อย
ว้าวหวานเจี๊ยบ
เอาวนหน่อยเด้
สามตัวรวด
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
แรกเลย
โอ้ โห
เอาวน
เนี่ยค่อย
โคตรใหญ่
เพื่อนบ้านหน่อย
ค่อยเขาค่อยเขาขาวอย่างเงี้ยพี่นายตัวใหญ่ๆอยากอยากให้พี่นายเห็นตัวสีแดงๆอะ
เลย
เพื่อนบ้านก่อน
บ้านก็
เพื่อนบ้านมีบอก
พี่บอกเลย นี่ช็อตช็อตนี้ต้องลงนะ อ่าช็อตนี้ต้องลงนะพูดปั๊บมาปุ๊บเลย เดี๋ยวบอกพี่นายก่อน โอ้ตัวนี้ไม่เท่าไหร่
โอ้ย นี่นี่
เออ ค่อยว่ากันนะ
เกินไปนะ
ปวดคอมแล้วเนี่ย
เกินไปนะ เอาสองโลแล้วมั้ง
ที่เดินไปตรงนั้นมันก็ตื่นนะ จำเปล่าวะ นะครับบันทึกชีวิตก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับชาวบันทึกชีวิตนะครับ คลิปหน้า จะไปไหนไว้เจอกัน นี่ครับ อ่า นี่มีคนถ่ายคลิปด้วย
โอ้ย
นี่ครับฉลองให้ครับพวกเรา ฉลองหน่อย มาครับพี่น้อง ทำแดกตรงนานได้กันเนี่ย
โอ้ยได้เป็นโลอยู่
ก็เต็มไปนี่เลย มีต้องเทด้วยละ นี่ น้ำทะเลย่างหอย หอยย่าง
เห็นท้อง
อ๋อ ซัดได้ตัวใหญ่ๆนี่ นี่
ครับตัวนี้
อืมอันนี้อ้าแล้วหอยใหญ่มาก หอยใหญ่มาก หอยใหญ่มากคือตัวนี้ใหญ่ยังอ่ะ เอาดูตัวเอาขาวอ่ะ ไป
เออ
ดูดไปเลยอะ
เป่า เป่ามัน
ยัง
อืม อร่อยไหม หรือว่าอร่อย
ร้อน
อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหมรีบ อืม
อันนี้ก็นั้นเอ้ยอย่างนั้นแหละต้องกินอย่างนั้นแหละ texture มันอ่ะ อืม ไม่สุก
เป็นอะไรดีขึ้น
อร่อยไหม
อร่อย
ใส่เนื้อตัวนี้มันอยากทำจริงไง
อร่อยมาก นี่ครับผลงาน หลังจากกินเซตสองลงละ โอเคครับ
อร่อยไหม
วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับอร่อยมาก